เฮ้ยสบายดีปาโดหลานน้อยอยู่กับหลานน้อยอ้าวย่านกล้องซ้ำหลานกับย่านกล้อง อันนี้อ้ายเพิ่นเนาะปาโลมานั่นนั่นนั่นอย่าเล่นเรือรถได้
รุ่นนี้มีแต่แล่นลัดรถและรุ่น
ไอพี่ เพิ่นจูงน้องเพิ่น
มาจูงเอาแม่เชือกน้องนี่เอาไหม
โอ้
ไป
ผูกเชือกแล้วเพิ่นก็จูงไปแล้วเพิ่นนี่ผู้น้องเพิ่นผู้น้องกับอ้ายซ้ำกันเอาจูงเอาจูงเอา
พานไปหลินใช้จูงเอา จูงจูงไปหลินเฮ้ยไม่จืดบ่ไป
จูงไปพุ่น
ดึงเอาน้องสิเจ้าคล้องน่ะดึงเอาเออ
โอ้ย
ดึงดึงเชือกเข่งๆย่างไว้ไว้ตัวนะ
อืมอ้ายกับน้องไล่เลี่ยกันจูงกันไปเอาจูง
เด็กเด็ก
จูงไปแล้วพุ่นพุ่นจูงไปแล้วพุ่น <laughs> จูงไป
เด้เด้ย่างน้ำอ้ายเลยเด้
น้องน้องย่างบ่เก่งนะเอานี่ประคองไว้จูงไว้พุ่นปลาโลมาปลาโดอ้ายปลาโลมาน้องน่ะปลาโดโอ้จูงไป
ย่างผู้ถ่ายย่าง
ขึ้นกองไผ่ไปเลยพู